อรุณสวัสดิ์จ้าวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกา วันนี้เริ่มจะมี ลมหนาวแล้วมันมีลมแล้วก็เย็นๆแล้วค่ะ แต่ว่าที่บ้านฉัน ที่ใต้ เหมือนจะหนักอยู่น้ำท่วมเดี๋ยววันนี้ฉันต้องไปติดตามสถานการณ์น้ำท่วมก่อน เออแต่ที่นี่วันนี้เริ่มจะหนาว ขึ้นมา วันแรกนะคะเย็นไปกัน
สูง กรณีนี้ตัวเองก็กับทนายนะครับไม่อยากก้าวล่วง
มันคิดถึงชาเย็นอีกแล้ว ต้องกินไหมอ่ะวันนี้ต้องกินไหมอ่ะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ห้าวัน ชาเย็นวันเว้นวันแบบใด มันคิดถึงอีกแล้วมันอยากจะกินอีกแล้ว ยังไม่ทันถึงที่ทำงานเลย จะกินอย่างเดียวเลย วันนี้จะเอาตูดเข้า เอาหัวออก ถึงแล้ว ไป ตอนนี้เราจะทำการล้างผักกาด ใช่ไหมเขาเรียกผักกาดนะคะ แล้วก็มีเห็ดเข็มทองนะจ๊ะ นี่จ้าเห็ดเข็มทองเรากินผักนิดเดียวพอ อะไรที่เราอยากกินแล้วก็ใส่เข้าไป นี่นะจ๊ะเป็นเนื้อ ที่เราซื้อมาจากแมคโคร เนื้อแท้ ฮาลาลด้วย อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึก หมึกกล้วยไซส์กลางเราซื้อมาจากแมคโครนะคะราคา สี่สิบเอ็ดจุดสองห้า คือตัวละยี่สิบบาท คุณแม่ตัวละยี่สิบบาทกิโลละเท่าไหร่เนี่ย เพื่อนๆช่วยดูหน่อยกิโลอยู่ตรงไหนอันนี้ไงหนึ่งร้อยสามสิบหกบาท ทุกอย่างพร้อมแม้ว่าหม้อเราจะเล็กไปหน่อย นะจ๊ะ
ใส่น้ำซุปแอบเยอะด้วย กลิ่นเค็มขึ้นมาเลย
นี่น้องปลาหมึกและที่ขาดไม่ได้ก็คือชาเย็น ซื้อมาตั้งแต่บ่ายสอง ยังกินไม่หมดเลย กินก่อนให้มันลื่นคอ อืม
ร้อน ร้อนมาก
ชอบกินมากเส้นเขียว
มันติด
มีฉากหลังเป็นลู่วิ่งเราก็นั่งกินอยู่ข้างลู่วิ่งเราเลือกที่จะไม่วิ่ง และกินแทน
ชื่อเอาจากตรงนู้น
อืม อร่อยนะ
เหรอเรื่องประมาณเหรอเติมไปยัง
ใช่ไหม อย่ากระทบกล้องให้มันสั่น เบาๆอืม งบยังน้อยอยู่ นี่นะคะ ไข่ปลาหมึก ดัดจริตมากไข่ปลาหมึก ยังจะไม่ลงอะไรไม่รู้ ชอบมากสาหร่ายวากาเมะ ร้อน หมดไปแล้วนะคะมีแต่ซากนะคะ อิ่มมากเลยค่ะบ๊ายบายไปแล้ว บ๊ายบายหน่อยสิ อิ่มไหม อืม